มานี่ไปแอบดูเขาอยู่
บอกแห้งกับหนูแท้
แม่ มาแอบดู มานี่ก่อน
ไม่ใจดำกับหนูแท้เสียนะ ให้ย้อนมาคนไหนกำลังใจหลายเลยหนูไม่ได้หนูไม่ได้เสียใจเลยกับคำว่าหนูมุกอ่อนแล้วแต่ว่า หนูรู้ว่ามีคนให้กำลังใจเยอะขนาดนี้ขอบคุณค่ะ คนในวงเขาอบอุ่นด้วยพี่น้อง อย่า อย่าสามความแตกร้าวเลยนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีสุขูสุคนครับ ลบมาพบมาพ้อบ่าวเอเหมือนเดิมทั้งช่อง YouTube Facebook Fanpage บ่าวเอคนเมืองศรีครับพี่น้องมื้อนี้ก็มีข่าวข้าวแบบลงมาล่ำมาเล่าสู่กันฟังครับพี่น้องส่งกำลังใจ ให้น้องปริมธัญพรครับนางเอกใหม่ หมอลำเสียงวิหคนกพงศกรครับเพิ่งเข้ามาอยู่ใน วงหมอลำเสียงวิหคแล้วก็ขึ้นเวที เทื่อแรก หมอลำเสียงหกนกพงศกรเนาะครับเนาะเออกาเกิดดราม่าอย่างหนักนะครับพี่น้อง จนเมื่อคืนครับพี่น้องเนาะน้องปริมได้ออกมาไล่นะครับทั้งน้ำตานะครับทั้งไล่ทั้งแต่งหน้านะครับจนได้ให้ไปนำครับพี่น้อง มาชี้แจงประเด็นดังกล่าวนะครับผมสืบเนื่องจากว่านะครับบอสนกผู้บริหารวงเสียงหกออกมาโพสต์เมื่อวานครับพี่น้อง หากสิใจแคบปานนี้อย่ามาหักลูกผมเถอะครับ บ่ติดตามก็บ่ได้ว่าดอกครับอยู่บ้านเฉยๆซะ ถ้าจะติดตามแล้วเม่นบ่มีมารยาทเม่นบ่ดีแบบนี้พักผมอยากอายคนครับว่าเสียงวิหคมี เอฟ ซี ประสาทแดกเซฟน้องปริม อ่านี่คือบอสนกพงศกรเนาะครับเพิ่นก็ได้พูดเมื่อวานนี้นะครับ สืบเนื่องมาจากคอมเมนต์นะครับที่ว่า คนอะไรเอารูปตัวเองก็พอจ๋าขึ้นหน้าปกตัวเองคิดจะเอาเขาทำผัวติตั้งแต่มาอยู่กับเขาก็บ่อยากดูหมอลำคณะนี้ถ้า บ่ติดหนออาย จะบ่ดูเลย นี่ครับก็คือเป็นคอมเมนต์ที่ น้องปริมนะครับเพิ่นรับบ่ได้นะครับสำหรับ คอมเมนต์ แบบนี้ครับจนบอสนกพงศกรได้ออกมาปกป้องมา save น้องปริมนะครับ ก็เป็นจังว่าล่ะครับเป็นคอมเมนต์ที่ บ่มีมารยาทแบบนี้เนาะอืม เพิ่นก็ต้องออกมาปกป้องเนาะครับเนาะสำหรับ ผู้บริหารวงหมอลำเสียงนกพงศกรเนาะครับนะครับก็บอกง่ายๆว่า เอฟ ซี แบบนี้นะครับเพิ่นก็บอกง่ายๆเพิ่นคัดออกนะครับบ่ต้องติดตามก็ได้เพิ่นก็บ่ได้ว่าเนาะครับถือว่า บ่บ่ให้เกียรตินะครับก็บ่ให้ อ่าก็เรียกว่ามาให้กำลังใจกันนะครับกับมา คิดไปเองนะครับจังสั่นจังสี่เนาะอืมจริงๆเราศิลปินเองเขาก็บ่ได้มีอีหยังดอกครับพี่น้อง คันว่าไปแล้วนะครับคอมเมนต์แบบนี้มันก็มีทุกวงครับ เอฟ ซี ปสดก็คือประสาทแดกนะครับ ผู้ลางคนก็มีสติสัมปชัญญะบ่พอได้ครับพี่น้อง กินยาบ่หรือบ่กินก็บ่ฮู้นะครับแล้วก็ จินตนาการไปเองว่านี่เป็นของกูอย่ายุ่งแบบนี้ก็มีครับก็คือหวงซะไปอ่าหวงนะครับจินตนาการไปนะครับผมอันนี้ก็คืออ่า ผู้ที่มีว่าบอกไงอ่าผู้บ่พอนะครับแต่เพิ่นก็พิมพ์ได้นี่ละพิมพ์ได้คุยได้ นะแต่ว่าเป็นการจินตนาการไปต่างๆนานาของกูรักของกูอย่ามายุ่งประมาณนี้นะครับผมแต่ถ้าเป็นผู้ที่มีสติสัมปชัญญะที่ดี นะครับถ้าเม่นแบบนี้ก็ก็บ่ควรคอมเมนต์เนาะครับเนาะ ก็ มันจะเป็นการบั่นทอนจิตใจ นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันดีกว่าเนาะครับเนาะเบิ่งที่บอสนกโพสต์นี่ก็คือ เอฟ ซี แบบนี้เพิ่นก็คัดออกเพิ่นก็บ่เอาดอกครับอ่าบ่ต้องมาติดตามเนาะบ่มีมารยาท เนาะครับเนาะมันก็ เฮ็ดให้ บั่นทอนจิตใจนะครับสำหรับผู้ที่ ถูกเว้าถูกว่าเนาะครับเนาะ น้องปริมนี่ ก็แค่อายุสิบเก้าปีนะครับ อ่าถือว่าประสบการณ์ชีวิตก็ยังบ่ปานใดเนาะพี่น้องเนาะเอ่อก็ถือว่า เป็นเพชรอีกเพชรหนึ่งนะครับพร้อมที่จะเจียระไน นะครับผมพร้อมที่จะพัฒนาพร้อมที่จะ อ่า เป็นศิลปินที่มีอนาคตแล้วก็ถือว่า อ่าเป็น นางเอกพร้อมที่จะ เป็นแนวหน้านะครับในวงการนะครับ ถือว่าต้อง พร้อมที่จะเป็นแม่เหล็กพร้อมที่จะเป็นกองหน้าเพราะง่ายก็คือว่าเพิ่นเข้ามานี่เพิ่นมาเสริมทัพนะครับให้มีการแสดงที่มีหลากหลายมีมิติมากขึ้นนะครับผมฉะนั้นเฮาก็ต้องคิดกว้างๆนะครับคิดอย่าคิดแคบๆถือว่าเป็นการ เสริมทัพและก็เฮ็ดให้การแสดงนั้นมีความหลากหลายมีมิติมากขึ้นเฮ็ดให้บ่น่าเบื่อบ่จำเจแต่บ่ฮู้ว่าน้องปริมนี่นะครับจะอยู่ ได้ส่ำใดเพราะว่าน้องนี่ก็ยังติดเรียนอยู่บ่ฮู้ว่าเพิ่นจะอยู่ไปตลอดบ่นะครับเนาะอ่าแต่ก็ได้ข่าวว่า อ่าคุณพ่อเนาะคุณพ่อนี่ก็รับราชการอยู่ นะครับผม อ่าก็ถือว่า เพิ่นก็ต้องมาหารายได้เพิ่มเติมนะครับจริงๆก็ เพิ่นก็ คุณพ่อก็ส่งเสียได้นั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นเป็นผู้ที่จะ บอกง่ายว่าหาเงินนะซอยเลี้ยงชีพเจ้าของซอยแบ่งเบาภาระผู้ปกครองแบ่งเบาภาระพ่อแม่นะครับก็ถือว่าเพิ่นมาอยู่ในวงการหมอลำนี่คือจิตใจเพิ่นรักและชอบ เป็นศิลปินนะครับหมอลำ อ่านะครับนี่ก็เป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันเนาะสำหรับน้องปริมนะครับธัญพรนางเอกใหม่ที่เขามาอยู่ในคณะหมอลำเสียงวิหคพึ่งแต่เขามาแล้วก็ขึ้นห้องเพลงเทะเลก็เกิดดราม่าขึ้นดราม่าหนักเลยนะครับ บอกง่ายว่าความรักมันมีหลายรูปแบบครับ รักเพื่อเป็นอาจารย์รักเพื่อเป็นผู้บริหารวงนะครับรักเพื่อเป็นพี่เป็นน้อง อันนี้เฮาต้องเข้าใจนะครับบ่แม่นว่าเขาเอารูปที่ถ่ายนำมาขึ้นปกมาขึ้นโปรไฟล์ก็คิดว่าจะเอามาเป็นผัวแบบนี้นะครับอันนี้ก็บ่ถูกบ่ต้องเนาะความรักมันมีหลายรูปแบบฉะนั้น นะครับเฮาก็อย่าคิดไปเองนะครับทั้งๆศิลปินนะครับเพิ่นบ่ได้คิดอีหยังแต่ว่าก็มีนะครับ เอฟ ซี ปสดคิดเองนะครับเออเองไป อ่าอันนี้ก็ มันก็บ่ควรเนาะมันจะ เป็นการไปทำลาย จิตใจบั่นทอนจิตใจนะครับของเพิ่นซื่อๆนะครับเพิ่นถึงรับบ่ได้ออกมาไลฟ์สดทั้งน้ำตาทั้งแต่งหน้าไปนำนะครับก็มีแฟนคลับ เอฟ ซี เขาไปให้กำลังใจนะครับเนาะกันอย่างล้นหลาม อ่าก็เพิ่นก็ ทั้ง ให้ทั้งหัวเราะอ่าคำว่าหัวเราะก็คือเพิ่นเห็นแฟนคลับ เอฟ ซี เนาะมาให้กำลังใจเพิ่นก็ยิ้มเพิ่นก็มีแฮงนะครับผม นะก็คือเพิ่นรับบ่ได้เพิ่นได้ออกมาชี้แจงแถลงไขให้ เฮาได้ฮู้ได้ทราบกันในเรื่องประเด็นดังกล่าว อ่าเพิ่นรับบ่ได้นะครับ อ่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น เนาะครับเนาะ อ่ะแฟนคลับ เอฟ ซี ก็เป็นกำลังใจให้น้องปริมนะครับธัญพรก็แล้วกันเนาะครับ เอาจบคลิปนี้ไปก็อย่าลืมให้กำลังใจบ่าวเอนำก็แล้วกันเนาะครับเนาะอ่าพ้อกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ